ครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไป น้ำตกที่สวยงามครับ อากาศดีๆมื้อนี้ครับ ใครที่มาจังหวัดบึงกาฬ ใครที่เคยมาบึงกาฬแล้วไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตก น้ำตกอันนี้จะถือว่าพลาดสุดๆของการเที่ยวครับ บึงกาฬมีแหล่งท่องเที่ยวกันหลายครับว่าสิเป็นถ้ำนาคาภูงัวภูสิงห์ภูทอก หินสามว่าน แล้วน้ำตกในจังหวัดบึงกาฬจะมีแต่น้ำตกสวยๆกันทั้งนั้นครับ แต่น้ำตกเขาสิไปมื้อนี้ครับเป็นไฮไลท์สุดๆของน้ำตกของจังหวัดบึงกาฬครับ ที่สวยงามจะงามขนาดไหนครับ เราจะเดินทางจากตัวจังหวัดบึงกาฬไปน้ำตกถ้ำพระ นั่นล่ะนะครับนี่กำลังออกเดินทางไปใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะครับที่น้ำตกถ้ำพระ นะครับ ว่าสิสวยงามสำหรับไปไปเบิ่งน้ำกันครับ เชิญครับ ครับพี่น้องคุณผู้ชมครับนี่นะครับทางขึ้นน้ำตกถ้ำพระ มีท่าเรือนะครับ เพราะว่าต้องไปนั่งเรือ นะครับ บรรยากาศต้องนั่งเรือครับ เพื่อหา เรือขึ้นไปน้ำตกครับ ไป จะสวยงามขนาดไหนครับ ตามมาครับพี่น้องครับกับน้ำตกถ้ำพระ ครับเริ่มต้นเขาต้องไปซื้อตั๋วเรือก่อนนะครับ พี่น้องไปซื้อตั๋วเรือเพื่อจะข้ามไป น้ำตกนะครับน้ำข้ามไปน้ำตกนะครับอ่ะครับผม ที่ซื้อตั๋ว จำหน่ายเรือ ครับ เพื่อจะนั่งเรือข้ามฟากไปนะครับ อันนี้เป็นแอดเรือป่ะ อ๋อเป็นแอดเรือเคยเห็นแต่แอดรถนะ
มีแต่ผู้งามๆเนาะ
แอดเรือ แอดเรือแอดเรือ ครับตอนนี้นั่งอยู่ในเรือนะครับ อยู่ในเรือครับ เสียงเรือดังแน่เด้อตอนนี้ครับ เอาครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี คนขับเรือ เอฟ ซี นั่นน่ะ
อ๋อ
เบิ่งในโทรทัศน์
เอฟซี ป่ะ บางทีโทรทัศน์ป่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
อ๋อขอบคุณครับ น่าเจอ เอฟ ซี ด้วยนะครับคนขับเรือ น้ำตกถ้ำพระ หลายครับครับพี่น้องคนมาเที่ยวน้ำตก นี่แหละครับน้ำตกถ้ำพระ อันนี้เป็นข้อห้ามนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวน้ำตกเนี่ย ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เข้าไปในน้ำตกโดยเด็ดขาดครับนะ จะได้ไม่ถือหนัก นะครับ
จริงๆเหรอเอาสี่ป่ะ สี่เนาะ
ต้องมีค่าบำรุงครับเพราะว่าถ้างั้นก็ไม่มีใครผู้ใดทำความสะอาดแล้วเนาะครับมีค่าบำรุงก็ได้เนาะ ก็ต้องมีบ้างครับทำความสะอาด นะครับ ครับพี่น้องคุณผู้ชมครับ สมคำล่ำลือครับนี่คือน้ำตกถ้ำพระ สวยงามอีหลีครับงามคุณต้องไปทางในคุณครับจังสิงามคักแน่ครับ วันนี้ในช่วงของเดือนสิงหาสิงหากันยา ก็ยังที่เที่ยวอยู่นะครับ น้ำตกถ้ำพระภูวัวครับ น้ำตกอยู่บึงกาฬเป็นน้ำตกที่งามหลากหลายอีหลีครับหลายหม่องหลายพื้นที่นะครับพี่น้องมาเที่ยวมาชมกันนะครับกับน้ำตกนะครับที่มีความสวยงามจริงๆครับผมว่า หนึ่งเดียวในจังหวัดบึงกาฬเพื่อเพื่อภาคอีสานแหละครับนี่แหละครับ มองค้นมาดีๆครับตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางเข้ามานั่งเรือเข้ามาแล้วก็มาชมบรรยากาศของน้ำตกที่สวยงามจริงๆครับกับน้ำตก ถ้ำพระ อำเภอ บึงขึ้นกับบึงหงหลงขึ้นกับเซกาขึ้นกับบุงคล้า ที่ จังหวัดบึงกาฬครับไปไปเบิ้งให้อะไรต่างๆน้ำกันพี่น้องครับเชิญครับ ความสวยงามมันอดที่จะถ่ายรูปไม่ได้ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวทุกอย่าง นะครับกับน้ำตกถ้ำพระครับผม สุดยอดเลยพี่น้องครับอดถ่ายรูปบ่ได้ครับมันงามครับ ผู้ใดเบิ่งซ่องบุญมาทีวี สุดไปยัง น้ำสุซียัง
สี่สองสองสามสี่เจ็ดหนึ่ง
โอ้เอาเอาไปหนึ่งร้อยบาทไป
เดี๋ยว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 
จำเบอร์โทรได้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปครับ
อ้าว จำเบอร์โทรได้เสยอืม อยู่จังหวัดใดล่ะ
อยู่อุดร
อยู่อุดร มาตะอุดร คือมาไก่แท้ ปาดมาตะอุดรพะนะ
นี่แหละครับกับ น้ำตกถ้ำพระ จังหวัดบึงกาฬสไลเดอร์ธรรมชาติกับความชุ่มฉ่ำของสายน้ำในช่วงหน้าฝน บึงกาฬถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดน้องใหม่ที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยว จังหวัดแห่งนี้เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากมายไม่ว่าจะเป็นหินสามวานภูทอก หรือถ้ำนาคาแต่มีอยู่สถานที่แห่งหนึ่งที่ถูกเรียกกันว่าสไลเดอร์ธรรมชาติที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน ยังไม่เคยคุ้นชื่อนี่คือน้ำตกถ้ำพระมาเลยครับในช่วงของหน้าฝนถือว่าสุดยอดจริงๆครับกับน้ำตกถ้ำพระสไลเดอร์ธรรมชาติบึงกาฬ น้ำตกถ้ำพระหรือน้ำตกถ้ำพระภูวัว ตั้งอยู่ที่บริเวณเขตพันธุ์รักษาสัตว์ป่าภูวัว บ้านถ้ำพระ ตำบลโศกกราม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่สามชั้น ที่ไหลอยู่บนภูเขาหินทรายขนาดใหญ่ และด้วยความที่เป็นหินทรายแบบที่เป็นธรรมชาติ ทำให้ลักษณะของน้ำตกมีความสวยงามแปลกตาไม่เหมือนที่ไหนๆ สำหรับสายถ่ายรูปแล้วนี่ก็คือ น้ำตกถ้ำพระ และในช่วงที่น้ำเยอะๆในหน้าฝนนี้ นักท่องเที่ยวมักจะมาเล่นสไลเดอร์ธรรมชาติกันที่น้ำตกถ้ำพระอย่างสนุกสนาน กับร่องน้ำที่ไหลหลั่นกันลงไปตามชั้นหิน เป็นการเล่นคลายร้อนที่ดูสดชื่นมากๆ ธรรมศาสตร์สั่งให้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีโอกาสครับมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬและยังไม่เคยแวะมาน้ำตกถ้ำพระก็มานะครับ นี่คือความสวยงามสุดยอดของน้ำตกถ้ำพระครับ ง่ายๆครับเดินทางจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ถ้าออกจากจังหวัดบึงกาฬก็เดินทางไปที่ เส้นทางไปบุ่งคล้า แต่อย่าไปถึงบุ่งคล้านะครับ ไปถึงแค่บ้านชัยพรตำบลชัยพรเลี้ยวขวาตรงเข้าไปนะครับ ไม่ไกลครับประมาณ ห้าหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็ถึงแล้ว แล้วก็ใช้เวลาเดินทางง่ายมากครับ ไปก็ซื้อตั๋วจองเรือตามที่บอกกันไปนะครับ มีความสุขสนุกสนาน แหล่งท่องเที่ยวแห่งธรรมชาติครับ
คักอยู่พี่น้อง มีโอกาส ขอเชิญ มาที่น้ำตกถ้ำพระ ยังมีน้ำตกเจ็ดสี น้ำตกตาสะแนน น้ำตก โอ้หลายๆน้ำตกครับในจังหวัดบึงกาฬมีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเนาะ แล้วนะครับได้เวลาสมมาพาควรแล้วครับที่สิกลับเดินทาง กลับแล้วครับเพราะว่าทางน้ำตกอุทยานเขา ปิด อยู่ช่วงเวลา ประมาณห้าโมงสิบ เจ็ดนาฬิกาครับห้าโมงแรงเนาะสิบเจ็ดนาฬิกาครับไปเดินทางกลับน้ำกันครับผมไป
นี่ ต้องบุญมาพันดวง
แมนเดี๋ยวมาถ่ายออกโทรทัศน์ให้
โอ้บุญมาพันดวง
ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
นี่บ่ ไอ้บุญมา
แมนครับ ตัวเป็นๆครับ
ตัวเป็นๆครับไอ้บุญมาพันดวง เอามาไหมพนักงานไอ้บุญมามาถ่ายรูปกับไอ้บุญมา
มา แต่พอดีโปรโมทน้ำตกเข้าน้ำ
เออ มาไหมมาไหม
มาเจ้าหน้าที่เรามาเร็ว บอยมาแม่
มาครับเชิญครับ อ๋อขอบคุณครับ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  ครับผมยินดีครับ ทางนี้นะเออทางคนเด้อ
ยืมยืมมือหน่อยค่ะ
เออมีแต่ถ่ายรูปพอเอา มีหยังให้รับใช้บอกนะครับเด้อเอาประชาสัมพันธ์
ประชาอยากให้ประชาสัมพันธ์ในวันห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นค่ะ
ครับได้ครับ
แล้วก็เครื่องดื่ม
ที่เป็นแอลกอฮอล์เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาวุธค่ะ
ครับผมได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ พอส่วนมากคนทางไกลบางยาถามนี่ มาจาก นครพนมมาจากอุดรอุดรว่าหลายเด้
จ้า
หลายอุดรหลาย
ศรีธาตุหลายผมถามบางยานี่
อุดร อุดรนี่รักเลยแหละ
บางทีบางทีแบบท่าเรือเขาแจ้งไว้ว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นแต่บางคนก็แบบ
ครับ อุดรหลาย ครับ ยังลอยเอามาอยู่มันก็มาอยากมาอยู่นี่เนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่า
ต้องมาอยากเข้าอีก
เพราะว่าบางคนเอาขึ้นไปว่าผมไม่เอาลงน้ำหรอกเพราะพ่อเอาขึ้นไปปุ๊บก็เอาลงน้ำคือเก่าแต่คนข้างล่างที่เขาเล่นน้ำล่ะ
แน่ แม่นครับมัน
คนคนรักสัตว์เลี้ยงก็มีคนไม่รักก็มี
ครับแม่นมันเกิดความเสียหายเนาะลางคนเขาก็
ใช่
บอกบ้านเขาคืออยากอันนั้นแน่เนาะเพราะว่าลางเทื่อก็ได้สัตว์เลี้ยงก็มีส่วนนะครับเนาะ
จ้าแม่น จ้า ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะพี่
ครับผมครับ ขากลับครับ คนหลาย หลายครับกว่าเก่าครับขากลับกลับพร้อมกันมากับมาพร้อมกัน ปะกลับอีหลีไปที่นี่ครับ กลับบ้านเราปะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ
ไปเรา
แล้วเจอกันใหม่นะครับ มาเที่ยวกันอีกครับกับ น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬครับ ขอได้รับความขอบคุณครับจากบริษัท พี บี Intergroup ประเทศไทยจำกัดครับ บุญมาพันดวงสินค้าคุณภาพครับ
ห้วยอ้อ
จ้าพ่อ
ซื้อนกแก้วมาแต่มือเหิงล่ะลูก
นกคุณนายสมศรีเพิ่นเอามาฝากไว้ตัวพ่อ
เฮ้ยเว้าเป็นพร้อมนกกระไดเพิ่นไปทางไหนล่ะคุณนายสมศรีขี่ทีนั่นคือได้มาฝากนกไว้วะ โอเค
เพิ่นลงไปกรุงเทพพุ่นนะพ่อ
บ่ลงไปหยังวะ
ได้ยินข่าวว่าปวดหัวเรื่องผัว คิดหลายกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับ สิแม่นลงไปนำเบิ่งผัวอยู่กรุงเทพพู้นล่ะ
เฮ้ยปากแว่ๆซะละยังว่าสวยอยู่บ่ทีกูนี่
โอ้ยพ่อก็ได้เนาะน่ารักดีเด้ล่ะพ่อ แก้วจ๋าแก้วจ๋า นั่นเห็นบ่พ่ออ้อก็สวยได้นี่
เอออันนี้กูบ่เถียง <laughs> ลูกพ่อใหญ่สาเนาะงามเบิดนั่นแหล้ว
เนาะพ่อเนาะ
บัดนี้คุณนายสมศรีนั่นก็บ่ซื้อน้ำสาลายแดงมากินวะ
อีหยังล่ะพ่อน้ำสาลายแดงนั่น
น้ำสาลายแดงทิพเปิ้นดีพรีเมียมกล่องสีเขียวน้ำบุญมาพันดวงนั่นเบอร์โทรกับศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง กูเริ่มสิรำคาญนกแก้วอีคุณนายนี่ละล่ะ
โอ้ยพ่ออย่าไปเว้าจังสั้นแหมเดี๋ยวมันจำไปเว้าได้นั่น
<laughs> โอ้ยจ้างมันก็ว่าว่าเป็นภาษาบ้านเฮาน่ะแม่นบ่บักนกแก้ว ว้าย
นั่นเป็นไดเจ้าบัดนี้
ห่วยเฮ็ดจังไดล่ะอ้ออีคุณนายกลับมานี่ซวยเด้เฮา บ่ได้บ่ได้ต้องให้มันเว้าคือเก่าคุณนายสวยคุณนายสวย ว้าย
มันคือบ่เว้าคือเก่าล่ะพ่อ
คุณนายสวย
ฮึ
คุณนายสวย
นั่น
คุณนายสวย
ตายละบานี่
พี่กูนี่ ยาย
นั่นเป็นไดเจ้าบัดนี้
โอ้ยเอานี้อ้อเอานี้เอานี้
เราเว้าถึงการกินเหล้า ของมึนเมา ไผสิกล้านอกขันแข็ง
บุญมาพันดวงกับกลอนลำที่มีชื่อว่า สิงห์ยาดอง
เมาแล้วหัวใจ คะนองเรียกว่าสิงยาดองของไม่มีวัน หยุด สั่งมา กันอุดตลุด เมาแล้วก็พูดเรื่องรวยเงินแสน
สิงห์ยาดองขับร้องโดยบุญมาพันดวงคอฟเวอร์ เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าสิงห์ยาดองบุญมาพันดวง ม้วนกันแล้วทั่วไทยไผยังบ่ฟังเข้าไปฟังเด้อพิมพ์คำว่าสิงห์ยาดองบุญมาพันดวง
ลองลิ้นชิมกันเบิ่งแน่ยานแท้แท้เขาเลื่อยของให้บ่ทันกินบ่อันบักเหล่ากันดองยาบักสุรายาดองกะลองทอดีล้นเดี๋ยวเห็นคนที่เคยรินให้เป็นคนผู้ใจแต่คนขายคนเก่าเอามาเผาดัดของสมองเริ่มเปลี่ยนหมุนเป็นว่าวุ่นห้องทรงลงเสียงเป็นว่าวุ่นห้องทรงลงเสียงนี้แต่เพียงยาดองใครอยากลอง ขอเชิญ